สวัสดีครับพี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับวันนี้นะครับช่างยศจะมาบอกวิธีนะครับการลบโฆษณานะครับที่เด้งนะครับที่ Google นะครับเวลาเปิด Google ขึ้นมาจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับขั้นแรกนะครับให้ท่านนะครับเข้าไปที่ Google นะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับ มาที่มุมขวามือนะครับจะมีจุดสามจุดนะครับให้ท่านมาเลือก พอเลือกจุดสามจุดเสร็จแล้วให้ท่านมาเลือกนะครับตั้งการตั้งค่านะครับผม เลือกการตั้งค่าเสร็จนะครับให้ท่านหาข้อ หัวข้อที่ชื่อว่า ชื่อว่าการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับผมพอเจอแล้วครับ การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับพอเจอแล้วคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ พอคลิกซ้ายเข้าไปนะครับก็จะ ให้ท่านหาหัวข้อที่ชื่อว่าการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าถึงแล้วเจอแล้วนะครับคลิกซ้ายนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเข้ามาในหน้านี้นะครับท่านจะเห็นนะครับเว็บไซต์นะครับต่างๆนะครับ ที่มันเด้งขึ้นมานะครับนี่ครับถึงที่สอนชี้ให้ดูนะครับ นะครับให้ท่านนะครับ นะครับคลิกตรงที่จุดสามจุดนะครับคลิกซ้ายนะครับ แล้ว เลือกหัวข้อ นำออกนะครับ ทำอย่างนี้นะครับทุกเว็บไซต์นะครับทำจนหมดนะครับในนี้อย่าให้เหลือสักเว็บเลยนะครับ กดออกให้หมดเลยนะครับผม ทำทีละครั้ง ทีละนิดทีละนิดนะครับจนหมดนะครับผม แค่นี้นะครับ โฆษณาก็จะไม่เด้งขึ้นมาแล้วในเวลาที่ท่านเล่นเว็บไซต์แล้วก็ ดูเว็บต่างๆนะครับผม นะไม่มีเลยนะครับนะข้อมูลพวกนี้จะไม่มีนะครับให้ท่านนะครับ นะ ท่านก็ลองไปที่หน้า Google ดูนะครับปิดเนี้ยเข้าไป ลองดูหน้า Google นะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับไม่มีแล้วนะครับไม่มีเด้งขึ้นมาแล้วนะครับผม นะครับไม่มีเด้งขึ้นมานะครับทบทวนสักนิดนึงนะครับนะ ทำตามนี่นะครับถ้าท่านช้านะครับก็ทำตามที่ นี่นะครับ เข้ามานะครับแล้วค้นหาคำว่าแจ้งเตือน นะครับ อ่าคลิกซ้ายทีหนึ่งนะครับผม อ่าคลิกซ้ายนะครับ อ่า ไม่มีแล้วนะครับเว็บไซต์ที่เด้งนะไม่มีแล้วนะครับ จะไม่มีโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าเล่นเว็บไซต์ได้อย่างสบายๆนะครับ โดยที่นะครับไม่มี เอ่อ อะไรเด้งขึ้นมาโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับผม การลบ นะครับ โฆษณาที่เด้งนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม